มาครับ วันนี้นะพามาชมงานติดตั้งอีกแล้วนะครับ จอ Android Vios นะครับ 2014 พร้อมกล้องบันทึกหน้าและกล้องถอยนะฮะ นี่ลองเล่น YouTube อยู่นะครับ เดี๋ยวว่ากด ใส่เกียร์ถอยครับ นี่ฮะ ภาพตัดเรียบร้อยนะฮะ เสียงยังมีอยู่นะฮะ โอเค คันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าในชุดโปรโมชั่นนะครับ นี่ครับ แล้วก็กล้องถอยนะครับ ตำแหน่งนี้เลยในงานติดตั้งนะครับ ใครอยากได้สวยๆแบบนี้ลงรถนะครับ มาหาน้าได้เลยหน้าจอแอปพลิเคชัน นี่เป็นแบบนี้หน้าจอในการปรับแต่งเสียงแบบนี้นะครับ มี DSP นะ Equalizer ในตัวนะครับ นี่ฮะ มี Netflix มี Android Auto Apple CarPlay มี Map นะครับ เป็นระบบสั่งเสียงทั้งหมด สามารถเรียกดูกล้องหน้าผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับเห็นไหมน้ำมืออ่างนี่แบบนี้ฮะ นี่กล้องบันทึกหน้ามีการบันทึกอยู่นะเห็นไฟกระพริบไหมปิ๊บปิ๊บแบบนี้ โอเค นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ การติดตั้งจอ Android สามารถที่จะเบาเสียงนี่ฮะเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัยเดิมได้เลยนะฮะ เราทำให้เรียบร้อยแบบนี้ ใครสนใจ Walk in หน้าร้านนะครับ พร้อมงานติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆงานเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ฮะ พร้อมกล้องบันทึกหน้าและบันทึกหลังนะครับ จอ Android ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแรม 4 แล้วนะครับ ใครสนใจก็มาหาน้าได้เลยครับ